ครับสวัสดีครับพบกับพี่อุ๊บวิริยะนะครับจากช่องอุ๊บวิริยะ Channel นะครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกับชาไทยนะครับ
ครับก่อนอื่นครับต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่อุ๊บทุกคนนะครับเพราะตอนนี้ยอดติดตาม เจ็ดหมื่นห้าพัน คนแล้วยอดวิวคนดู สิบ ล้านกว่าแล้วแตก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 รอมาหลายเพลาแล้วนะครับเพิ่งกลับมาจากกกอกแล้วเดี๋ยวจะไปกับครูชาไทยอีกนะครับ
ครับ
เป็นไงครับจะไปกกอกครั้งนี้จะมีอะไรมาฝากชาวกกอกอีกครับ
ก็น่าจะเห็นบอกว่าพี่อุ๊บจะให้ไปทำงาน ทำงานอะไรครับพี่อุ๊บ
ครับ อ้าวอีนี่ไปขี่ควายมั้ง
ขี่ควาย
เออไปขึ้นไปตีผึ้งมั้ง
ตี
<laughs> ขึ้นไปไปไปทุบมั้ง
<laughs> ครับ
<laughs> ไม่ก็เป็นครูสอนเดินแบบเอาที่งาน
อ้าวให้ผมไปสอนใครครับ
สอนเด็กๆในพื้นที่ที่อยากจะเดินแล้วมีป้าถอนป้าจำลองเอ้ยไม่เอ้ยไม่ใช่
อืม ใช่
ไม่เอาป้าถอนลุงม็อกมีคุณแม่สาวิตรีคุณพ่อนามัยน้องสดิ้งและเด็กๆที่อยากจะเดินอีกประมาณสิบกว่าคน
อ่า คล้ายๆว่าไปต่อ
ไปต่อในงานถนนคน
ฝ ความฝัน
ใช่ฮะในงานถนนคนกกอกเราไปสร้างฝัน
เพราะว่าเราเคยที่จะไปทำแต่มันก็เนื่องในโอกาสมันก็ไม่ได้ทำแต่เราก็จะทำให้ได้นะครับ
ครับครับ ครับ ทำเราจะสานฝันให้กับทุกคนแล้วที่สำคัญคือเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปบ้านหมอปลานะครับคงจะมีคอนเทนต์หลังจากไปบ้านปลาสองวันเอ้ยหลังจากไปบ้านหมอปลาสองวันก็จะบินไปสุราษฎร์ธานีที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีชาวสุราษฎร์ธานีพบได้จะบินไปวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับแล้วส่วนอาทิตย์หน้านู้นสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบห้ายาวๆอุดรธานีเลยกิจกรรมดีๆก็ไปทีมชุดใหญ่เลยคุณชาไทยคุณนิวคุณซีนนะฮะและมีป้าถอนไปด้วยมีป้าถอนมีช่องอมรินทร์มีบูมน้อยร้อยเอ็ดนะฮะไปกันสนุกสนานแน่เลยก็ขอบคุณ
ครับ
เอฟ ซี ทุกคนอย่าลืมนะดันๆให้ถึงแสนนะแล้วก็ที่สำคัญ ไออี
อย่า
ไอ อี นักเลงเกียนบอร์ดที่ด่าครูทำตอนนี้ให้ทนายดำเนินการแล้วจะฟ้องรวดเลยอย่ามากราบตีนแม่นะแม่จะไม่อภัยจะเก็บคนละล้านละล้านเดี๋ยวไปเลี้ยงหมาแมวจะดำเนินการฟ้องที่สน.ลาดพร้าวปรึกษากับคณบดีดรสุรินทร์เมธานีเรียบร้อยแล้วเจอกันแน่เลยไม่เลี้ยงแน่ๆ
ครับ อย่าอย่าลืมนะครับ ดูโฆษณาของพี่อุ๊บให้จบนะครับ เพราะว่าจะได้สนับสนุนน้องหมาน้องแมวด้วยนะครับ
ครับดูจบไหมคุณชาไทย
ดูจบครับ
ตัวเองก็ต้องดันช่องตัวเองหน่อยตอนนี้ก็เยอะแล้วต้องจะหมื่นห้าแล้วเออต้องต้องมีพลังมีกำลังใจ
ก็ ถ้ามีก็ลงเรื่อยๆ คือแบบ
อืมเออเออแล้วต้องไปกองถ่ายพี่เอ๊ะหน่อยตายแล้วต้องอาทิตย์หน้าแหละทีนี้ไม่ทันคิวแน่นเลยเนาะรู้สึกไงบ้างคะคิวแน่นรู้สึกไงบ้างคะ
<laughs> ครับ ดีครับ
ครับ
กลัวกลัวแต่ไม่มีงานครับ มีงานคือแบบไม่ไม่เหนื่อยอยู่แล้ว
เออ
เป็นคนชอบทำงานครับ
จริงเหรอ จริงค่ะดีสุดยอดมากเดี๋ยวนี้ฉายเดี่ยวได้ถ้าเพิ่งไม่ไปไปได้
ไม่กลัวครับในในประเทศไทยผมไปได้หมดครับถ้าต่างประเทศก็คิดเยอะอยู่
เพราะ เราก็กอกก็กอกก็กอกไปคนเดียวก็กอกให้ไปคนเดียวไปไหม
ไปครับ
เหรอ
เอาเอาไข่ไปปาหลังคาใครครับ
บ้ามันต้องไปพาดพิงเธอเดี๋ยวก็โดนฉันไม่ได้แนะนำนะก็ไม่ใช่นายว่าขี้ข้าพลอยไม่มีอะไรแล้วครับเพราะว่าเราก็ไปหากัลยาณมิตรพันธมิตรที่ดีต่อไปนะครับก็ช่วงนี้จะ
<laughs>
summer แล้วร้อนแล้วก็ดูแลตัวเองกินอาหารดีๆจะได้ไม่ท้องเสียนะฮะและที่สำคัญคือต้อง save ระวังด้วยกับสุนัขเพราะมันจะเป็น heat stroke แล้วก็เด็กๆเวลาจะอาบน้ำหรือทำอะไรกันก็ต้องระวังร้อนต้องดื่มน้ำด้วยไม่งั้นจะ อะไรถ้าขาดน้ำจะทำให้
แต่เอ้ยต้องระวังนะครับพี่อุ๊บเอ้ยช่วงหน้าหน้าร้อนนี่สถิติของเด็กที่
ร่างกายไม่แข็งแรง ครับ
จมน้ำตายนี่เยอะเพราะว่าอากาศหน้าร้อน
ครับทุกปีมันจะเหมือนอาถรรพ์ด้วยว่าเขาเรียกตายแทนตายอะไรต่อกันใช่ไหมตายแทนตายต่อกัน
เพราะว่าเด็กสัญชาตคนสัญชาตญาณของเด็กคืออยากเล่นน้ำอยู่แล้วเหมือนผมอ่ะชอบเล่นน้ำมากตอนเด็กๆพี่อุ๊บ
ครับ ก็ฝาก เอฟซี
ครับ
นะฮะที่เข้ามาคอมเมนต์คอมเมนต์ดีๆสร้างสรรค์เยอะเลยขอบคุณนะครับประมาณคือถ้าถ้า
ถ้าถ้าไม่ดียังไงครับพี่อุ๊บ
ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ร้อยคนที่ไม่ดีก็จะมี สี่ห้า ตัวก็จะดำเนินการแจ้งความฟ้องร้องสน.ลาดพร้าวเร็วๆนี้เดี๋ยวจะแจ้งเดี๋ยวจะแจ้งผลผู้ที่โชคดีมาหลายตัวเลยนะฮะจำชื่อได้ระวังตัวนะครับจะข้างใครจะรักใครก็ให้ดูด้วยคือ
แล้วแล้ว ตำรวจสามารถเอาผิดได้กับคนที่เขาเรียกว่าไอ้โปรไฟล์ที่แบบไม่มีที่มาที่ไปอ่ะ
อืมมันตรวจมันตรวจสอบได้เดี๋ยวนี้มัน
เขาสามารถเช็คได้หรือ พวกตำแหน่งที่อยู่
ได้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 ระวังตัวกันนะครับคอมเมนต์มาดีๆนะครับจะไม่ไว้ไม่เลี้ยงแล้วนะครับเพราะว่าถ้าไม่ชอบไม่รักกันไม่ต้องเข้ามาดูที่นี่เฉพาะแฟนคลับพี่อุ๊บถ้าจะรักใครไม่ต้องมาตรงนี้ไปเลยเราไม่ต้องรับยาสอดยาเผือกที่ประเด็นไปไกลนะคือนะครับก็ขอกำลังใจทุกคนด้วยครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะเผยโฉมผู้ที่โชคดีที่จะถูกพี่อุ๊บดำเนินการตามดำเนินการตามกฎหมายนะครับโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
คนเล่นได้ระวังนะครับ
สับตะไคร้กดกระดิ่งกับช่องอุ๊บวิริยะ ชาแนล และช่องอะไรครับ
ชาไทยชาแนลครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ